4-6ครับ สนามปีนัง เทนต่าย โมกับพม่าครับ เสิร์ฟฟรีไม่มีบล็อก ดูลูกเหยียบครับลูกนี้ ตีดีครับ สกอร์4-6ครับเทนเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ เหยียบแรงมากครับ6-4พม่าเสิร์ฟ4-6เสิร์ฟดีครับ5-6 5-6ครับ ออกตรงนี้6-5ครับ5-6ครับ สกอร์6เท่าครับ6เท่าครับ7-6ครับ ได้แต้มครับลูกนี้8-6ครับ8-6ครับ6-8ครับ8-6ครับ ได้แต้มครับ สกอร์9-6ครับ ได้แต้มครับ16ครับ60ครับ ดีครับเจ้าไต่ ดินแดง ได้แต้มครับ 11-6 ครับ เกมครับ เกมเท่าไหร่13ป่ะ เกม13ป่ะ อ๋อเกม13ครับ 12-6 ครับ เกมตรงนี้ ไทยชนะพม่าครับ